มาครับทุกคน มื้อนี้ภารกิจสองคนเฮาพ่อลูกก็ไปตลาดคือเก่าอีกนั่นล่ะครับ หลังจากที่คุณศรีภรรยาเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินเมนูตำว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นก็มาตลาดบ่ทันได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเลิกงาน ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของสองคนเฮาพ่อลูกครับ มื้อนี้เป้าหมายก็คือมาร้านขายของทะเล มาเบิ่งนะครับพี่น้อง ของหลายหลายนะครับ มีตั้งแต่ของสดๆทั้งนั้นเลยนะครับ หมึกกุ้งก็มีตั้งแต่งามๆครับ แต่ว่าผมสิเอาหนวดหมึกนี่แหละครับไปตำเบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บนะครับ ขาวงามนะครับ หนวดบักใหญ่เลยครับ เพราะว่าเห็นหลายๆท่านเพิ่นตำลงคลิปน่ะนะครับ ก็เฮ็ดให้น้ำลายไหลนะครับ เห็นยามใดก็คิดอยาก แต่ว่าบ่มีโอกาสได้กินจักเทื่อนะครับ ซึ่งเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อแรกนั่นแหละครับ ผมสิมาลองตำเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใด มันสิแซ่บสมกับอยากบ่นั่นนะครับ ขั้นตอนแรกก็มาล้างผักล้างหมึกก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เบิ่งแน่นะครับ หมึกได้มาสองอันนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่เอามาหลาย เอามาลองเบิ่งก่อน เทื่อตำบ่แซ่บมันสิเสียของนั่นนะครับ <laughs> ก็สิตำใส่ผักบุ้งลวกนี่แหละครับ เพราะว่าผมเห็นเพิ่นตำใส่ผักบุ้งลวกมันเป็นตาแซ่บตาแซ่บแหมครับ ผมก็เลยเอาผักบุ้งมาลวกก่อนนะครับ พอลวกแล้วเรียบร้อยก็เอาตักขึ้นตั๊วบาดนี้ครับ บาดนี้ก็สิมาทำการลวกหมึกนะครับ หมึกนี่ผมหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นแบบชิ้นละคำมันนะครับ บ่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ เฮ็ดตอนส่ำพอดีคำเจ้าของนี่แหละครับ น้ำเดือดๆเอาถิ่มลงเลยนะครับพี่น้องนะครับ บาดนี้ก็ตักขึ้น บ่ต้องเอาไว้ดนนะครับ พอตักขึ้นแล้วผมก็สิเอาไปนอกน้ำแข็งอะนะครับ ให้หมึกมีความกรอบแล้วก็มีความเด้งนะครับ บาดนี้ผมก็สิเทน้ำเย็นจัดๆนั่นนะครับ ลงไปเลย เพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดแนวนี้หมึกมันสิกรอบมันสิเด้งนะครับ มารอเบิ่งนะครับว่ามันสิแม่นคือเพิ่นว่าบ่ บาดนี้ก็ตักขึ้นไปพักไว้ครับ มาบาดนี้ครับ มาเริ่มขั้นตอนการตำกันเลยนะครับ เครื่องนะครับในการตำก็สิบ่ได้มีหยังหลายนะครับ คือกันเลยนะครับ ก็พวกตำบักหุ่งตำทั่วไปนั่นแหละครับ ก็สิมีใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไป ผมก็สิยั่วยั่วยั่วก่อนนะครับ เพราะว่าให้น้ำตาลปี๊บละลายนั่นนะครับ บาดนี้ผมก็สิเอามะเขือเทศลงนะครับ บีบบักนาวใส่นะครับ เอาสิเปรี้ยวๆแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาแบบเปรี้ยวแหน่จักหน่อยหนึ่งนั่นแหละครับ มันจั่งสิแซ่บนะครับ แล้วก็ยั่วๆให้เข้ากันจักหน่อยนะครับ ทีนี้เฮาก็เอาหมึกลงไปเลยนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งลวกนั่นแหละครับ ที่ลวกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีผักอีหยังล่ะเนี่ย ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักหอมเปรย์นั่นแหละ โอ้ย ผมก็จำบ่ค่อยได้ <laughs> บาดนี้ก็ยั่วๆๆให้เข้ากันเท่านั้นตั๊วบาดนี้ครับ มา เป็นตาแซ่บแล้วเด้บาดนี้ครับ คือจั่งแม่ค้าเพิ่นตำนี่บาดนี้ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คือเลยเด้บาดนี้ครับ คือสิแซ่บอยู่ดอกคิดว่าอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งนะครับว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับ บัดเวลาเห็นเพิ่นเฮ็ดกินน่ะนะครับ คือเป็นตาแซ่บตาแซ่บแท้นะครับ ก็เลยสิมาลองเบิ่งนั่นล่ะนะครับ บ่ทันเคยลองจักเทื่อ บาดนี้ก็มีกระถินโรยลงไปนะครับ บะ เป็นตาแซ่บแล้วเด้บาดนี้ครับ มีข้าวปุ้นมากินพร้อม แล้วก็มีผักบุ้งนะครับ ตัวที่บ่ลวก แต่ว่าผักบุ้งแบบนี้กรอบๆเลยครับพี่น้อง บาดนี้ก็สิมาซิมเบิ่งฝีมือเจ้าของนะครับ ว่าผ่านบ่นะครับ ผมกินเข้าไปคำแรกนะครับ ผมมีความรู้สึกเลยว่าหมึกนี่สิมีความแบบกรอบเด้งนะครับ บ่เหนียวพร้อมนะครับพี่น้อง แบบยำแบบกึดกึดกึดพอดีเลยนะครับ บาดหาเฮามากินกับน้ำตำน้ำปลาร้าแบบนัวๆนะครับ แบบสุดยอดอีหลี สำหรับเมนูตำหนวดหมึกนะครับ ครั้งนี้ถือว่าผ่านนะครับ ครั้งแรก ขนาดคุณศรีภรรยาก็ยังติดใจนะครับ เพิ่นบอกว่าแซ่บนะครับ แซ่บบักคักเลยว่าซั่นนะครับเนาะ เอา ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องนะครับ เอาเมนูแซ่บๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อแลงนะครับ เลิกงานมาค่ำก็มากินค่ำคือเก่านั่นแหละครับ สำหรับเมนูตำมื้อนี้นะครับ แซ่บสุดยอดอีหลี เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ